จะตันผู้มันเลยตี
เออกูจะขึ้นเนาะ
เอาต่อ
อัดวะ
จับเลยเด้
เดี๋ยวมันออกได้
จะตันคือคู่ไม่อยู่บ่แหละ
จับเล่น
โอ้สุกนี้มึงว่ามันแล่นออกมาแล้วมันกันบ่ถือกัน
เออถ้ามันแลนมาจะโดดเลยเลย
อันนี้ทำดีนี่เด้ทำดียังไง
กันบ่ถือมันก็แล่นออกมาแล้ว
มันคือบ่ออกเลย
อันนี้มันก็ออกอยู่น่ะ
มันออกแล้วพอ
บ่ถึกบ่ถึก
เออ
มันบ่ถือหูมันน่ะ
บ่ถึกฮู้ บ่ถึกฮู้ เออเอาขึ้นอีกเออ
เออมันออกมาตัวหนึ่งอะพอ
ออกมาตัวเดียว แม่เล่า
ดีจะคอยเด้อ
เออ
เออ อ่ะออกอีกได้ตัวหนึ่งน่ะ ตัวหนึ่งน่ะเด้เด้เด้ อารมณ์พี่
นี่นี่นี่
คอย
เออ มีหูเดียววะแหละ
หูเดียว
ออกบ่
โอ้หูใหญ่เลยดิสู
ฮะ
ต่อพวกนี้หูเดียวเด้อ
ดึงออกเลยจ้ะ
ค่อย
เออ
แต่เก่ามันเข้าไปนอนมันบ่ได้ออกมาเลย
อ้าวติงห่างมันเด้
แน่นอนเนาะเจ้า
อืม
มีเบื้องหนึ่งเลยตัวนั้นน่ะ หัวดีดลงมาเนาะ
บ่
อืม
ลูกหลายเด้อ
เออ
คือสิแม่น แน่นอนเนาะอุ่น
มาแล้วแม่ก็
มันหัก
น่ะบอกเมื่อกี้นี้
เว้าแล้ว
อืม
ปิดเลยปิดเลย
ออกไปห้ามออกแม่ถ้ามึงอยากถือข้อมือกูออกแม่ กูบอกให้มึงหนี ไงกูคืน กูคืนไว้ไหนนั่นกู
จักปีมันยังไงใช่ไหม
บ่ฮ้อนเดะ
ปีเดียว
ฮอดปีช้ำ
ม่วนปีใด
โอ
พูนปี้มันขวบบักม่วงใหญ่
เออปีก็ก็กล้วยไปแล้ว
อืม
โอ้เขาก็บ่ได้
อู้
เจ้าคือบ่พอแม่แม่มันออกเฉพาะ
เออ
แม่มันยังวูวืออยู่
ไอ้มันเฮ็ดห้างอีก
เออก็ทำออกเมียนี่สู้
เด้ข้างเบื้องมือทางดุม
ผันเอาหากว่าอัน แพ็คอาหารเลย
ว้ายลูก ลูกกูนี่ไหนกูแพงเสียได้นี่
แพ็คให้กว่าอาหาร
อืม
โอ้ยสุดยอดเด้นี่เนี่ย
อย่าอย่ามันบูด
เจ้าเจ้าบ่เห็นบ้านตาโพโอ้
ของดีเด้ บุญจับ
ว่ามือบุญไปเที่ยวพู้น
มือบุญครับ พอไปบุญขึ้น
ไผแล้ว
แล้ว
หมูเห็ดเป็ดไก่ก็หาย
เป็นไรห้อง
ห้างห้างห้างมัน
เบิด
บ่
ยัง
วูวือ
ง่ายเดะ
เลิกอันนั้นเด้
อยู่
แต่ว่าแม่มันน้อยๆ อีเนาะเนี่ยลงมาใหญ่
อู้ใหญ่บักคัก
แนวกูบ่ได้ได้เลย
ใหญ่บักคักเลย
คือมืดแต่เนาะ
พวกกูเอาคือบ่วีโอเนี่ย
ด้วยถ่ายเรียบร้อย
อืม
เอาเลยบ่